One News ตรงไปตรงมา
นายอิซานนั้นถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในคดีระเบิดที่แยกราชประสงค์นะครับเขาอยู่ในฐานะคนวางแผนทั้งหมดซึ่งหากได้ตัวมาก็จะทำให้รู้ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้และทำไปเพื่อวัตถุประสงค์ใดล่าสุดมีข่าวว่าอิซานนั้นได้หลบหนีเข้าไปในประเทศจีนนายกรัฐมนตรีจึงประสานทางการจีนช่วยติดตามจับกลุ่มติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อิซาน หรืออาบูดูซาตาเออร์ อาบูดูเราะมาน เป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญ ในฐานะคนวางแผนระเบิดที่แยกราชประสงค์ เมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา จากการตรวจสอบหลักฐานพบว่า อิซานเดินทางออกนอกประเทศไปตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ หนึ่ง วันก่อนเกิดเหตุ มุ่งหน้าไปยังประเทศบังคลาเทศ โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบังคลาเทศ นัสลู อิสลาม แถลงยืนยันว่า อิซานเข้ามาพักในกรุงธาราเมื่อสองสัปดาห์ก่อน และขณะนี้บินต่อไปประเทศจีน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นหมายถึงนอกจากสองประเทศนี้แล้ว อิซานไม่ได้แวะพักที่ไหนอีกเลย นับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดที่ใจกลางกรุงเทพ ในฐานะมิตรประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประสานไปยังทางการจีน ขอให้ช่วยติดตามตัวอิซานมาดำเนินคดี
ไม่จับให้ได้ก่อน เขาร่วมมือจับให้ได้ก่อนนะเสร็จแล้วถ้าประเทศไหนเขามีกฎหมายข้ามแดนเขาก็จะดูกันประสานกันว่าจะส่งได้ยังไง นะอย่างบางประเทศเนี่ยเขาเขาก็ไม่ค่อยอย่างกฎหมาย คดีอะไรของเราหนึ่งหนึ่งสองเสเขาไม่ส่งอ่ะเพราะบ้านเขาไม่มี เขามองกฎหมายของ อะไรล่ะ ซึ่งมันมีวัฒนธรรมต่างกันอ่ะ ของเราก็เป็นของเราอ่ะ นะเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาทั้งหมดอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารักษากติกาตามพันธสัญญาให้ได้แล้วกัน
ด้านกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี ซึ่งขณะนี้กำลังรองรับผู้อพยพจากโลกอาหรับจำนวนมหาศาล ได้ประกาศเตือนให้คนไทย หลีกเลี่ยงการแสดงตนเป็นคนไทย และโต้เถียงกับชาวต่างชาติ ในคดีระเบิดแยกราชประสงค์ และให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน กรณีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ดอนปรมัตถ์วินัยมองว่าการประกาศเตือนนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีนัยสำคัญใดๆส่วนกระแสข่าวที่ว่าตำรวจมาเลเซียสามารถจับกุมมือระเบิดสองคนได้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ และพลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์เดินทางไปประสานความร่วมมือพลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแบ่งรับแบ่งสู้ โดยตอบเพียงว่าที่ผ่านมาได้ประสานความร่วมมือไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วหลายประเทศ อีกไม่นานก็คงได้คำตอบว่าระเบิดราชประสงค์มุ่งหมายวัตถุประสงค์ใดหากจับกุมอิซานและมือระเบิดได้ตามความคาดหมายของหลายๆฝ่าย
One News ตรงไปตรงมา